กลับมาพบกับล้างท่อร่วมไอดีด้วยน้ำยานะครับ by ช่างเกตนะครับ กับ Toyota Hilux Vigo นะครับ ที่ระยะนะครับ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ เรามาชมดูสภาพก่อนทำการล้างนะครับ ทางด้านช่องพอร์ต ไอ ดี นะครับ สภาพของลูกค้านะครับ เขม่าถือว่าพอประมาณนะครับ ไม่ถือว่าเยอะนะครับ ลูกค้าค่อนข้างที่จะดูแลรถดีนะครับคันนี้ อันนี้คือสภาพของท่อร่วมนะครับ ท่อร่วม ไอ ดี นะครับ ด้านในนะครับ ก็จะมีเขม่านะครับ พอประมาณนะครับ สภาพในแต่ละช่องนะครับที่เราเห็น ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับเขม่า สภาพของสเต็ปมอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับ จะมีเขม่าจับนะครับที่มอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับ มาชมสภาพหลังทำการล้างไปแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่า จะเกิดความ มันใสเงาเลยนะครับ ภายในรูช่องของท่อร่วมไอดีนะครับ นี่นะครับ เราพยายามจะกล้องซูมเข้าไปข้างใน ให้เห็นเนื้อของอลูมิเนียมนะครับ หลังจากทำการล้างนะครับ สภาพด้านในจะใสเงางามนะครับ เหมือนเราเบิกสินค้าจาก ห้องอะไรมาใหม่เลยนะครับ พาร์ทใหม่เลยนะครับ เพราะในการทำการล้างเราจะพิถีพิถัน ให้ลูกค้านะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ นี่คือสภาพ เรือนลิ้นเร่งนะครับ ทำการล้างด้วยสเปรย์นะครับ หรือน้ำยาล้างปีกผีเสื้อ ตัวนี้ก็เป็น ช่วงคอโค้งของ ทางเข้านะครับ ของ ไอ ดี นะครับ ทำการล้างให้เลยครับ ต่อมาเรามาดูสเต็ปมอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับ หลังจากทำการล้างแล้วนะครับ ครับฝาก ผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ส่วนท่านที่สนใจที่จะนำรถเข้ามาตรวจเช็คและทำการล้างนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าเพจล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมเครื่องยนต์ หรือจะติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ มาชมสภาพด้านช่องพอร์ต ไอ ดี นะครับ ฝั่งเข้านะครับ ในแต่ละช่องนะครับ เราจะพิถีพิถันล้างให้ลูกค้าให้ได้สะอาดที่สุดนะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ